ที่เขารถไถนะ
ครับลุงเสือนะครับกำลังถอดสลัก ร่วมแรงแข็งขัน
คืออะไรคนดูนะครับ ก็ นี่เราอยู่กับจ่าเอ็มครับผม
ครับ ลุงกำลังถอดที่ปั่น
เพื่ออะไรจ่าเอ็ม
เครื่องปั่นปั่นดิน
เครื่องปั่นดินนะครับ
เดี๋ยวลุงจะไปปรับพื้นที่หน้าบ้าน
หน้าบ้าน
ไว้จอดรถ
นะ FC
หาแนวอย่างนี้เนาะ อยู่หรออยู่หรอ
อันนี้เราไม่เป็นเลยนะ
ไม่เป็น <laughs> ใช่ครับ
ครั้งแรกครับที่มาดูรถไถครับ ครั้งแรกครับ
ลุงชอบมากนะรถไถ
ลุงชอบใช่ไหม
จอดรถตู้ปุ๊บกระโดดขึ้นเลย
โดดขึ้นเลยใช่ไหม
บ่แม่นเราเอาสปริงออกก่อนบอก
นะครับ
ก็แล้วก็เป็นสลักนี่ล่ะสลักเด้งหน้าเด้งหลังเจ้าบ่เคยเฮ็ดทำความสะอาดมือเนาะ
รถไถคู่ใจนะครับ ของลุงพล นะครับ
เอาจระบีอบ
เฮ็ดหยังแล้วจอดไว้กับขี้ฝุ่นเนาะ
น้ำมันเครื่องกัน ให้มันหล่อลื่น
มาเราเลื่อน
ใช่
เอาหนี้จากไหนย่านหนู
จระบีสำคัญครับรถไถนะครับ
จระบีเนาะ
ดีดึงสลักดิดึงดีดีดึงดึง
นี่ครับ พี่น้องนะครับ
พอมันดึงแล้วมันตอกแล้วมันสลัก
ลุงเสือ ลุงพล
ลุงเสือลุงพลนะครับ
ถ่ายกับน้อง
โอ้ย ต้องเอาหน้าทีออกอีก สปอร์ตออก
ลุดปก โอ้มันเป็นสปริงเหรอ น้ำมันมาหยอดวะ
เอาน้ำมันมาหยอดไป
เอออยู่หามันมาหยอด
น้ำมันอยู่เฮือนนี่หมุนได้บ่
เอาน้ำมันมาหยอดไป
น้ำมันอยู่เฮือนผมเหลือ
นี่มันแม่
น้ำมันจากอยู่ของเฮือนนี่ของบ่อน
ครับ
ได้อยู่ว่าน้ำมันจาก
ได้
น้ำมันใหม่แล้วน้ำมันเครื่องนั่นแหละ
มันเครื่องเก่าเครื่องใหม่ก็ได้ ไปด้วยไปด้วยภารกิจด่วนนะครับกับนู่นนี้
ฮ้อนบ่ขึ้นไปเอาก่อน
เอาของกัน
ว่าได้ลงมาแล้ว
เอาตัดนะผมอ่ะ
ไปหาร้านตัดอยู่เช้ามันบ่มี รออ้อมอีกไปว่านอนกับไผอยู่
ในบ้านมามีป่ะ
นัดกับสร้างไปแล้วบ้านข้างๆนั่นคุยกันแต่เช้าแล้วว่าสิไปตัด
อ๋อ
ไปฮอดละนี้จ้อยไปทางอื่นโอ้ย
ซื้อเสื้อตัดร้านไหน
ดีแล้วแต่ว่านอนหมดแล้ว
โอ้แรงซ่องซุ้มมาเลย
เออ
แรงซ่องซุ้มมาเลย
ว่าผมเก็บของห่างเขาจะเอา
แรงซ่องซุ้มบักบิ๊ก
ลงของห่าง
22ว่าขึ้นบ้านไหม
แม่
22นะครับตรงกับมันยังไง22 พฤศจิกายนนี้นะครับขึ้นบ้านใหม่ของนู่นนี้นะครับ ฝากประชาสัมพันธ์กระจายข่าวไปด้วยนะครับ
2ตรงกับวันจันทร์
เบื้องไล่สดก็ได้ ให้กำลังใจให้กำลังใจ แม่เบื้องเลิกอ้ามย่ำดีละ22
สร้างเบิ่งนี่แหละเบิ่งให้สร้างเบิ่งกันเบิ่ง
บ่ ลุงจิมนะครับ โอ้กินข้าวแล้วป่ะเนี่ย
มาบางโน้ เอาแอดรถไปใส่ล่ะ
เพิ่นเอารถไปถอดในหางปัน
บ่มีไผกินกับยายลองเลย มีค่ะแอดชัยกิน
มาครับกินข้าวน้ำกันนะ
ครับเดี๋ยวมากินด้วยนะครับ
กินอยู่
ให้จำลองซดคำใหญ่ๆอาซดขอซดหน่อย
นะคะ FC ทุกคน
น้ำมันถอดลอตเตอรี่ ถอดลอตเตอรี่
ถอดหางลากไอ้หางปัน
ไม่ได้หยอดน้ำมันไว้เขาบอกเขาก็บอกหยอดแต่หมองนั่นไว้ไม่ได้หยอดลืมเบิ่งเขาล่ะ
ไอ้วัดป่าอีกแล้วยาวไปนะครับคลิปนี้ เอาแล้วเบิดเลยตัวนี้
เกี่ยวมือวานก่อน
เหลือห้องไหนเนี่ย
ก็จะอยู่ให้เลิกมันเหลือแต่เขาใหญ่
เอาขี่ไปห้องหันคือส่งเบิดแล้วขี่มาด้านหน้าด้วยกันเนี่ย
อยู่ทั้งใต้มันเด้ทั้งกลาง
บ่ อ๋ออยู่ตรงกลางคุณบ่ นี่นะครับ มองถมไว้นะครับดินแน่น ผ่านไปหนึ่งฝนนะครับดินก็จะทรุดลงตามสภาพนะครับ เขาผู้ใดเนี่ย
นี่แหละเกี่ยวออกจากนี้แหละ
อ๋อเอามาตากก่อนนะครับ
ไปเนี่ยมันก็นั่งเกี่ยวอยู่มันก็เบิ่งรถเกี่ยวอยู่
สิโทรถามว่ารถเข้ามาจากโมงมื้อเช้าเนี่ยมารับสายเลยหนูนี่ อาจจะเล่นเกม
ไม่ได้เรียน ขี่รถรออะไรก็ได้ถือโทรศัพท์
บอก อันนี้เป็นศูนย์เด็กเล็กนะครับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ของบ้านหมู่บ้าน เขาเลือกนายกไหมป่ะเนี่ย
แม่
อ๋อเลือกตั้งนายกใหม่นะครับร้อยโทเฉลิมฤทธิ์นะครับเบอร์สองเบอร์สอง ใช่เขาหาเสียงอีกแล้วครับ
เบอร์ทองละแถวนี้นะ
มาแรงกันเนาะ
อดีตสองสมัย
นู่นนี่บอกว่าเดือนหน้านะครับ เจอกันที่กกอกนะครับ
เราจะไปนะเขาเลี้ยวไปแล้ว
ปล่อยข่าวว่าเล่ใจ ไปไหมวันแล้ววันท่านออกวันท่านออกอ้าวด่วนด่วนด่วนภารกิจด่วนนะครับ
จาระบีมาแล้วครับ จาระบีมาแล้วครับหยอดจาระบี
ตอนนี้
ของเลยครับ
ง่าย
รุดปกหมดเลย
มันแล่นลงระบอกง่ายขนาดเนาะ
ไว้มันลื่นเนี่ย
ไปจะไปตอบในสลักนะเออ
เ
มันกัดสนิมเนี่ยนะมัน
หลุดนะครับ FC
เรียบร้อยนะครับโอ้วินาทีดันช่วยนะเมื่อกี้
นะ
เกือบไม่เอา
ไม่ทำอะไรเลยครับ ไม่ทำอะไรเลยครับ
<laughs> ช่วยกันช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันนะนี่ครับน้ำมันจักรใช้ได้นะครับ
ออกแล้วครับออกแล้วนะครับไปครับเดี๋ยวเราจะไป
ก็ ตรงนี้ก็รู้จุดแล้วนะครับ ว่าจุดนี้ต้องใส่น้ำมัน
ใช่
ตั้งตรงนี้
นี่สำคัญสลับนี่สำคัญเลยสลับ มีน้ำมัน ใส่น้ำมันครับ บอกไม่เจเด้อขอไว้สักก้อนเอาอันนั้นมา เอามาค้ำมัน เออยกขึ้น อะไรได้กัน มันค้ำแก้วมันไว้บอก ฮะ ดันไป เออไปบัดตีนิ้วไป ตีนิ้วไปลูกนี้ก็นุลูกนี้ก็ ปล่อยลงมาบัดนี้
อยู่แล้ว
ปล่อยลงมา
เรียบร้อยนะครับ
อาจารย์